เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่ 31 ธันวาคม จะสิ้นปีอยู่แล้ว วันพรุ่งนี้ก็เป็นวัน ขึ้นปีใหม่นะ 2565
สำหรับวันนี้ ก็คงจะได้กล่าวถึง เรื่องของปีใหม่ แต่ก่อนจะถึงปีใหม่ อันที่จริง วันเดือนปีท่านบอกว่า ไม่มีอะไรใหม่ ไม่มีอะไรเก่าวันเดือนปีก็เลื่อนไหลไปตามธรรมชาติถึงไม่ส่ง เขาก็จะไป ปีใหม่ถึงไม่รับเขาก็จะมาอันนี้เป็นไปตามธรรมชาติแต่คนเราก็อาศัยธรรมชาตินี้เป็นเครื่องเหมือนกับเตือนสติตัวเองว่าโอ้เราแก่ไปอีกหนึ่งปีนะไม่ใช่ว่าสนุกสนานแต่ว่าให้มีสติระลึกรู้สังขารเสื่อมไปร่างกายเสื่อมไปพอมีสติระลึกรู้แล้ว เราก็จะได้ตั้งหน้าทำคุณงามความดีมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นส่งท้ายปีเก่า ก่อนจะถึงปีใหม่สิ่งที่เราควรจะทำก็คือการตรวจสอบดูตัวเองว่าในปีที่ผ่านมา เรามีอะไร ที่ขาดตกบกพร่องเป็นความไม่ดีทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีถ้ามีความขาดตกบกพร่องสอบทานดูแล้ว ก็ควรที่จะจดออกมาเป็นข้อๆว่าเรามีความไม่ดีในส่วนใดบ้าง การทำหน้าที่ของเราเป็นพ่อที่ดีหรือยังเป็นแม่ที่ดีหรือยังเป็นลูกที่ดีหรือยัง ตลอดถึงการทำหน้าที่ของเป็นพุทธศาสนิกชน สอบดูศีลห้าเราศีลห้าบริบูรณ์เท่าใดรักษาได้กี่ข้ออันนี้ต้องสอบทานดูถ้ามีความบกพร่องในเรื่องของศีลเราก็จดไว้ บกพร่องในเรื่องหน้าที่ใดที่เป็นความไม่ดี ก็จดไว้ถ้าไม่รู้ก็อาจต้องถามคนใกล้ชิดว่าเรามีความไม่ดีอะไรบ้าง ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถทำปีใหม่ให้ได้อะไรใหม่ๆที่เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นฉะนั้นการทบทวนความหลังตรงนี้นะไม่ใช่คิดถึงอดีตอย่างอื่นแต่ให้นึกถึงนะทั้งบุญทั้งกุศลนะทั้งอกุศล นะว่าเจริญขึ้น หรือว่าเสื่อมลงถ้าเป็นบุญเราทำมากขึ้นไหมทานก็ดี ศีลก็ดีภาวนาก็ดีเนี่ยปีที่แล้ว เราทำได้มากขึ้นไหมหรือว่าอยู่ที่เดิมหรือว่าถอยหลังไปอีกอันนี้เราก็คิดว่าพอจะนึกได้ อย่างการเข้ากรรมฐานปีที่แล้วเข้ากี่ครั้งนะคิดว่าคงพอจำได้ ถ้ามันน้อยกว่าปีก่อน นะก็แสดงว่าเราถอยลงไปการรักษาศีลก็เหมือนกันนะ5ข้อรักษาได้กี่ข้อ และที่รักษาไม่ค่อยจะได้มีอยู่กี่ข้อมากหรือว่าน้อยอันนี้ก็ต้องทดสอบทบทวนดูแม้แต่พระคุณเจ้าเองก็เช่นเดียวกัน ศีลของเราเป็นยังไงบ้างในปีที่แล้วศีลเล็กๆน้อยๆด่างพร้อยบ้างหรือเปล่า กิจวัตรที่เราควรจะทำ ทำดีขึ้นมาไหมอันนี้ก็เป็นการตรวจสอบการตรวจสอบนี้จริงๆแล้ว ควรจะทำทุกวัน ถ้าทำเป็นปีเป็นเดือน ก็จะนานเกินไปเราก็จะลืมและระลึกไม่ได้ส่วนใหญ่อาตมาก็จะแนะนำให้ญาติโยมว่าก่อนนอนทุกครั้งนะไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าไม่มีโอกาสไหว้พระยาว ก็แค่กราบพระ5ครั้งนะกราบครั้งที่1ก็คือกราบพระพุทธครั้งที่2ก็กราบพระธรรมครั้งที่3ก็กราบพระสงฆ์ครั้งที่4ก็กราบคุณพ่อคุณแม่ครั้งที่5ก็กราบผู้ที่มีพระคุณผู้ที่มีบุญคุณช่วยเหลือเรากราบก็กราบตรงหมอนนั่นแหละกราบอย่างนี้ทุกวันนะกราบเสร็จแล้วก็ระลึกถึงศีลของเรานะถ้าศีล5ข้อ1วันนี้ฆ่าสัตว์มีไหมข้อ2เป็นลักของใครเบียดเบียนใครหรือเปล่าข้อ3ไปผิดสามีภรรยาคนอื่นหรือเปล่าข้อ4พูดเท็จมีไหมพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อลึกเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งข้อ5ดื่มสุราสิ่งเสพติดมีไหมเล่นการพนันอะไรพวกนี้นะวันนี้ทั้งวันนะได้ทำศีลบริสุทธิ์ไหมการตรวจสอบศีลนี่เป็นสิ่งที่ดีเราจะได้ระมัดระวัง มากยิ่งขึ้น ถ้าเราไม่เคยตรวจศีลตัวเองเราจะไม่รู้แล้วเราจะชินกับการทำผิดศีลอยู่บ่อยๆจนกระทั่งเป็นนิจศีลเขาเรียกว่าเป็นอจินกรรม กรรมที่เป็นอกุศล พระคุณเจ้าก็เช่นเดียวกัน ตรวจสอบศีล นวโกวาทนี่เราต้องรู้เนาะว่าศีลข้อไหนที่เป็นข้อหนักข้อรองก็พิจารณา อ่าน7 วันอ่านครั้งหนึ่งก็ยังดีถ้าเราฟังสวดปาฏิโมกข์ก็เป็นภาษาบาลีแต่ถ้ามีภาษาไทยเนี่ยลองทวนดูถ้าว่าศีลเราด่างพร้อยน้อยลงเราจะเกิดปิติก็เรียกว่าความปราโมทย์ความดีใจความมั่นใจว่าเรามีศีลบริสุทธิ์อย่างน้อยที่สุดเราจะรู้สึกว่าตัวเองพัฒนาขึ้น ดีขึ้น กว่าวันก่อนไม่ต้องถึงกับปีนะ กับเมื่อวานนี้กับวันนี้ต่างกันอย่างไรถ้าทำอย่างนี้ได้ ชีวิตของเรานี่จะมีความก้าวหน้าแล้วก็จะไม่ตกไปสู่ในที่ต่ำฉะนั้นเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องการเจริญภาวนาก็เช่นเดียวกัน ปีที่แล้วนี้ได้ภาวนากี่ครั้ง อาตมาบอกญาติโยมว่าไม่มีเวลาจริงๆนอนนะพองหนอยุบหนอ จนกระทั่งหลับไปก็ชื่อว่าภาวนาเหมือนกัน ชื่อว่าทำกรรมฐานเหมือนกัน ชื่อว่าเจริญสติเหมือนกันแต่เรา บางทีก็เผลอมองเห็นคิดว่าเล็กๆน้อยๆท่านบอกว่า อย่าไปดูถูกนะกรรมชั่วแม้เล็กน้อยทำบ่อยๆก็จะมากขึ้น และอย่าไปดูถูกกุศลกรรมก็คือความดีอย่าไปคิดว่าแหมนิดเดียวแค่นั้นเองก่อนที่จะนอนมันคงไม่ได้อะไรมากนะคิดอย่างนั้นไม่ดีนะเป็นการมอง อะไรที่ ดูถูกมากเกินไป อย่างที่คำท่านบอกว่า อย่าไปดูถูกของเล็กๆน้อยๆนะหนึ่งก็คือไฟ ไฟจุดเล็กๆหัวไม่ขีดนิดเดียวเนี่ย สามารถจะเผาบ้านได้ทั้งเรือน นะเผาซอยได้ทั้งซอยนะถ้าเราไม่รีบดับแล้วก็ งูตัวเล็กๆนะอย่าไปประมาท เพราะว่าพิษของมันร้ายอาจจะกัดเราตายได้พระราชา ที่ยังอายุยังน้อยอยู่นะก็อย่าไปประมาทล่วงเกินต่อไปท่านเป็นราชาขึ้นมาก็จะทำให้เราเดือดร้อน ฉะนั้น มองกรรมทุกอย่างนะให้เป็นของที่ไม่น่าประมาทฉะนั้นการที่เรา จะนอน ไหว้พระก็ดี กำหนดอารมณ์พองหนอยุบหนอจนหลับไปก็ดีอันนี้ก็เป็นการสร้างกุศลให้กับตัวเอง ทุกวันเราได้ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา อย่างที่ทานก็ไม่ใช่เฉพาะแต่ว่าวัตถุทานนะ การที่เราสละความเห็นแก่ตัว สละความตระหนี่ สละแรงกาย นะให้เป็นทานเป็นสาธารณกุศลเป็นสาธารณประโยชน์ก็ชื่อว่าเป็นทานเหมือนกันนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่เราสละกิเลสอยากได้อะไรแล้วเราไม่ซื้อไม่ตามใจ อันนั้นก็คือการสละกิเลสการไม่ตามใจ สละความโกรธความไม่พอใจเมื่อเกิดขึ้นมา สละความหลง ติดตรงนั้นตรงนี้ นี่ก็ชื่อว่าเป็นทาน ซึ่งเป็นมหาทาน ทานที่ใหญ่ ยิ่งการรักษาศีลห้า ท่านก็เรียกว่าเป็นมหาทาน อย่างรักษาศีลห้าได้ข้อที่หนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นการให้ชีวิตแก่สัตว์ ให้ความปลอดภัย ให้ความไม่มีเวรมีภัย เดินไปไหนมาไหนหมามันเห็นมันก็กระดิกหางเข้ามาหา แมวก็วิ่งเข้ามาหา แต่ถ้าเราไปไล่ตีไล่กัดไล่ทำอะไรเขา เห็นเราเดินมามันก็วิ่งหนีแล้ว อันนี้คือความไม่ปลอดภัย ต่อไปข้อที่สองก็ให้ความปลอดภัยแก่ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่น เขาจะไว้ตรงไหนก็ไม่หาย อันนี้ก็คือความปลอดภัยที่เราให้เขา เขาเป็นทานเหมือนกัน ให้ความบริสุทธิ์แก่สามีภรรยาลูกหลานของบุคคลอื่น โดยไม่ไปล่วงเกิน และให้ความจริงแก่บุคคลอื่น ก็คือพูดจริงนั่นเอง ให้สติสัมปชัญญะแก่ตัวเอง ก็คือไม่ไปดื่มของ สุรายาเมาต่างๆ ฉะนั้นศีลห้านี้ถึงชื่อว่าเป็นมหาทาน ทุกๆวันเราควรที่จะทบทวนดูศีล ทานศีลภาวนาของเรา ว่าเราได้ทำหน้าที่ตรงนี้สมบูรณ์แล้วหรือยัง แล้วก็มีความก้าวหน้าขึ้นหรือเปล่า ประการต่อไปก็เข้าไปดูหน้าที่เนาะเขาว่าการปฏิบัติธรรมคือหน้าที่ ถ้าเราเป็นพ่อเราทำหน้าที่ของพ่อเต็มที่แล้วหรือยัง ไปศึกษาในพระพุทธศาสนาหน้าที่ของบิดามีอะไรบ้าง หน้าที่ของลูกมีอะไรบ้าง เราเป็นพุทธศาสนิกชนก็ควรที่จะศึกษา ในหนังสือนวโกวาทเขาเรียกว่าคิหิปฏิบัติก็คือข้อปฏิบัติสำหรับคฤหัสถ์นั่นเองเป็นหนังสือที่ดีมาก ถ้าเราไปอ่านและปฏิบัติตามนั้น หน้าที่ของลูกล่ะเราได้ทำหรือยัง เลี้ยงดูพ่อแม่ ท่านเลี้ยงเรามาแล้วก็เลี้ยงท่านต่อ ช่วยเหลือกิจการของท่าน ดำรงวงศกุลก็คือประพฤติตัวให้เป็นคนดีไม่ให้เสียชื่อ รักษาวงศกุลไว้ ถ้าพ่อแม่ตายไปก็ทำบุญอุทิศกุศลให้ อันนี้ก็คือหน้าที่ปีที่แล้วเราได้ทำหน้าที่นี้สมบูรณ์หรือยัง พ่อแม่มีชีวิตอยู่ เราไปเยี่ยมไปพูดไปคุยเดือนละกี่ครั้ง อาทิตย์ละกี่ครั้ง หรือว่าไม่พูดไม่คุยเลย อยู่บ้านเดียวกันเคยไปทักไปทายไหม วันเกิดของพ่อของแม่เคยพาท่านไปทำบุญอะไรบ้าง ปีที่แล้วเราลองย้อนไปดู ถ้ายังไม่ทำก็แสดงว่า เราทำหน้าที่บกพร่อง จะต้องแก้ไขในวันของปีใหม่ เปลี่ยนแล้วก็ตั้งใจเลย ว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ การทำหน้าที่ของลูกจะได้ประโยชน์อยู่สองอย่าง หนึ่งก็คือได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ ในฐานะของลูก ประการที่สอง เราจะทำเป็นตัวอย่างให้กับลูกกับหลาน ได้ดูได้เห็นว่าเราปฏิบัติต่อปู่ต่อย่าอย่างไร ลูกทั้งหลายเห็นแล้ว ก็จะปฏิบัติต่อเราอย่างนั้น ในยามที่เราแก่เฒ่า แต่ถ้าเราไม่ได้ทำอย่างนั้นเลย ทิ้งทิ้งขว้างขว้างบิดามารดา ไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ ลูกเราหลานเรามองดูเราอยู่ ถือว่าซึมซับพฤติกรรมของเรา ต่อไป พอแก่เฒ่าเขาก็จะทำกับเราอย่างนั้น เขาเรียกว่ากงกรรมกงเกวียนอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ให้เราทดสอบดูหน้าที่ดู หน้าที่ของสามีมีอะไรบ้าง จำไม่ได้แล้วนะโยมต้องไปดูเอาเองแต่ว่าที่สำคัญก็คือไม่ประพฤตินอกใจ ในสามีภรรยาก็เหมือนกันเก็บเงินที่สามีหามาได้ก็ต้องรักษาไว้ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น หน้าที่ต่างๆเหล่านี้นะโยม มีสอนในหนังสือของพระพุทธเจ้าหมดเลย ถ้าเราไปศึกษาและปฏิบัติตามเนี่ยโอ้ครอบครัวจะมีความสุขนะเรื่องอื่นก็มีเอาแค่รักษาศีลห้านี่ก็โอ้ครอบครัวมีความสุขแล้วนะพ่อรักษาแม่รักษาลูกรักษา ช่วยกันรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ศีลห้าเป็นปกติศีลนะเป็นศีลที่ธรรมดานะไม่มีอะไรเป็นพิเศษแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยจะใส่ใจกันเท่าที่ควรหรือบางทีก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะงดเว้นเพียงแต่ว่ามันไม่มีโอกาสก็คิดว่าตัวเองรักษาศีล จริงๆแล้วการรักษาศีลนั้นต้องตั้งใจนะต้องสมาทาน ท่านบอกว่าทุกครั้งที่เราตั้งใจเมื่อเจอกับอารมณ์ที่เราจะล่วงเกินได้ แต่เรางดเว้น จะทำให้จิตเรานั้นสะอาด บริสุทธิ์ขึ้น แล้วก็มีความสุขฉะนั้น ศีลนี้จึงเป็นส่วนที่สำคัญ ที่เราจะดู แล้วก็หน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือการงาน ในปีที่แล้ว เราได้ทำงานเต็ม 100% ไหม เขาบอกให้เข้า 8 โมงเนี่ยเราก็เข้า 8 โมงตรงหรือเปล่าแล้วก็เวลาออกจากงานก็เหมือนกัน เราออกเวลาไหนตรงเวลาดีหรือเปล่า เราเอาเวลาของทางหลวงไปทำอย่างอื่นบ้างหรือเปล่า นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ในเวลาทำงานหรือว่าทำงานไม่เต็มที่ ไม่ได้ทำหน้าที่ของงานนั้นๆเต็มที่ ถ้ารู้ตัวอย่างนี้นะปีใหม่ให้เราปรับปรุงนะตัวเองแก้ไขตัวเองใหม่จดออกมานะถ้าคนซื่อตรงแล้วจะรู้นะว่าตัวเองนั้นมีความไม่ดีอะไร นะเพราะว่าเราเนี่ยรู้คนอื่นอาจจะไม่รู้ รู้จักนิสัยของตัวเอง ฉะนั้นสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเราต้องคัดออกมา เมื่อคัดออกมาแล้ว เราก็ต้องปรับปรุงแก้ไข สิ่งไม่ดีก็ต้องงดเว้น แล้วความดีใด ที่พระองค์ตรัสว่าเป็นสิ่งที่ดีสังคมก็บอกว่าดีคนรอบข้างก็บอกว่าดีแต่ว่าเรายังทำน้อยไป ก็ทำความดีนั้นให้มากถ้าเราทำอย่างนี้ตั้งใจอย่างนี้แล้ว ปีใหม่ก็จะมีอะไรแปลกๆขึ้นมา ในครอบครัวไหนก็ตาม ถ้ามีการปรับปรุงแก้ไขตัวเองอย่างนี้นะจะถือว่าปีใหม่ปีนั้นเป็นปีที่พิเศษ แต่ว่าถ้าเราไม่มีการปรับปรุงไม่มีการแก้ไขตัวเองมันก็เหมือนเดิม นะกินเหล้าเหมือนเดิมเมาเหมือนเดิม หรือทำงานก็ไม่ค่อยจะได้เรื่องเหมือนเดิม ปีใหม่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา ฉะนั้นหลวงพ่อพุทธทาสท่านจะอุปมานะว่าปีใหม่เนี่ยถ้าเราไม่มีอะไรดีเนี่ยพวกเราจะอายอายอะไรอายพืชอายฟักแฟงแตงกวา ฟักแฟงแตงกวานี่มันโตขึ้นทุกวันนะ มันเจริญขึ้น ออกลูกออกผลดีขึ้นมา พอถึงปีถึงวันถึงเดือนที่ครบรอบก็โตขึ้นมา แต่คนเราถ้าอยู่ไปอยู่ไป แบบไม่เจริญขึ้นนะก็เรียกว่าอาย มันน่าอายท่านใช้คำว่าอย่างนั้นฉะนั้นปีใหม่นี้ดูพืชผลอะไรต่างๆโตขึ้นมาเราก็ควรที่จะมีอะไรที่พิเศษขึ้นมา ในตัวของตัวเอง ก็โดยการหนึ่งทิ้งความไม่ดีสองก็คือทำความดีให้มากขึ้นนะตั้งใจทำความดีให้มากขึ้น ข่มจิตข่มใจของเรานะเพื่อจะสร้างบุญสร้างฉะนั้น ในวันปีใหม่ ถ้าเราทำอย่างนี้ก็หมายความว่าทวนดูความหลังที่ผ่านมา ว่าเรามีอะไรไม่ดี แล้วก็พอถึงวันปีใหม่ เราก็ตั้งใจแก้ไขปรับปรุง ตัวเองให้มันดีขึ้น จากไม่ดีก็ให้มันดี อันนี้ชีวิตของเราก็จะเจริญรุ่งเรือง ชีวิตครอบครัวก็จะเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าเราไม่ทำนะปีใหม่ปีเก่าก็เหมือนกันนะดูไม่มีค่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ที่เข้ามาปฏิบัติธรรม นี่ก็ชื่อว่าเรามาสร้างสมความดี นะแล้วก็มีสติ ที่จะรึกรู้ในสิ่งต่างๆได้ก็ขอฝากไว้ว่า เราต้องย้อนดูตัวเองแล้ว ว่าเรามีความไม่ดีอะไร แล้วเราจะทำไอ้ความไม่ดีนั้นทิ้งไปได้อย่างไร จะสร้างความดีให้เกิดขึ้นได้อย่างไร ในสังคมที่เราอยู่ แล้วก็จะรู้สึกว่าเข้าไปทำงานพอถึงวันทำงานโอ้ คนนี้กลับเป็นคนใหม่ขึ้นมาเมื่อก่อนนี้มาสายตอนนี้มาเช้า แล้วทำงานแบบ ตั้งอกตั้งใจจริงๆไม่ได้ทำไปให้มันผ่านไปวันๆอันนี้ก็จะกลายเป็นคนใหม่ การพูดการจาก็ดีขึ้นเก็บอารมณ์ได้มากขึ้นเวลากระทบกับอารมณ์ในที่ทำงาน ก็ไม่แสดงออกกำหนดทัน ไม่ชอบหนอไม่พอใจหนอ ได้ยินหนอ ต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยแล้วก็มีเวลาว่าง ก็ทำสมาธิหรือว่ากำหนดตามโอกาสเดินไปไหนมาไหนในสำนักงานก็ขวาซ้ายขวาซ้าย นั่งอยู่เฉยๆช่วงพักเที่ยงก็เท่าที่ระลึกได้ กรรมฐานหมวดไหนก็ได้ กาย เวทนาจิตธรรม อันไหนชัดเจนก็กำหนดตรงนั้น เก็บอย่างนี้ ไปเรื่อยๆแล้วก็ อันไหนที่รู้ว่าไม่ดีก็ต้องอดใจ การเที่ยวเตร่ การซื้อของที่ฟุ่มเฟือย รู้จักประหยัดรู้จักอบออมอะไรพวกนี้ ถ้าเราสามารถบังคับใจเราได้ฝึกใจเราได้แล้วเนี่ยชีวิตของเราจะเปลี่ยนไป สามีเห็นภรรยาโอ้เปลี่ยนไปเลย ภรรยาเห็นสามีก็เปลี่ยน เราเป็นลูกมีอะไรที่ไม่ดีเปลี่ยนไป ลดไม่ทำอย่างนั้นอีก ช่วยพ่อแม่ทำงาน ไม่เที่ยวเตร่ ไม่ติดเพื่อนไม่ติดเกมอะไรพวกนี้ ฉะนั้นความไม่ดีนั้นบางทีเรารู้แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะบังคับใจได้ ก็คือกิเลสเอาไปกิน ฉะนั้นชีวิตที่ผ่านมา มันเป็นบทเรียน เราจะทำยังไงให้มันดีขึ้น ให้พัฒนาขึ้น ก็ต้องทบทวน มองให้เห็นโทษของสิ่งที่เราทำถ้ารู้ว่าทำแล้วไม่ดีเราก็ควรจะทิ้ง แล้วก็ปรับปรุงใหม่ เราก็จะเป็นอะไรที่ใหม่ๆในวันปีใหม่ของเรา ฉะนั้นถ้าเรา มีความเข้าใจ มีความใส่ใจในพฤติกรรมของตัวเองแล้ว แล้วก็พยายามปรับปรุงแก้ไข โดยไม่คอยจะไปคิดแก้ไขคนอื่น ปกติถ้ามีปัญหาแล้ว เราจะไป คิดแก้คนอื่นไม่ได้ดูที่ตัวเอง แต่จริงๆแล้วพระองค์ทรงสอนให้เราดูตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปคิดแก้ไขคนอื่นเพราะว่าคิดแก้ไขคนอื่นนั้นมันยากแต่วันแก้ที่ตัวเองนี้แก้ง่าย ฉะนั้นมองดู สังเกตดูแล้วก็ คอยแก้ไขปรับปรุง ชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็จะมีความสุขในการทำงานก็ดีในการครองเรือนก็ดีอันนี้ก็ฝากธรรมะ เย็นวันนี้เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสก็คงจะต่อในเรื่องของแนวทางการดำเนินชีวิตในวันใหม่ของเราว่าควรจะทำยังไงบ้าง สำหรับวันนี้ก็บรรยายเพียงแค่นี้ต่อไป ก็ให้พวกเราได้ตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติธรรม กำหนดอารมณ์ที่ชัดเจนอารมณ์ไหนชัดเจนกำหนดอารมณ์นั้น พองยุบชัดเจนกำหนดพองยุบพองยุบไม่มีก็นั่งนอนถูกหนอ มีอาการปวดที่ชัดเจนกว่าก็มาดูตัวปวด ปวดหนอปวดหนอปวดหนอ กำหนดเพื่อรู้อาการอันนี้ก็คือหลักของการกำหนด วิปัสสนากรรมฐานโดยย่อ จนกระทั่งครบเวลาที่ท่านอาจารย์ท่านตั้งไว้